สวัสดีครับ วันนี้ผมปอก็ จะมา ทำ tutorial ของเกม Hearthstone ต่อบทนี้เป็นบทที่ 3 นะครับ ก็ เดี๋ยวจะปล่อยให้ฟังในวันนี้เลย ก็คือวันเดียวกับทำบทที่ 2 นี่แหละ คิดว่าน่าจะทำให้เสร็จๆเผื่อบางคนอาจจะไปเกิน tutorial แล้วก็ เผื่อ ใครที่ไป อันอื่นน่ะอาจจะงงๆว่าต่อไปเล่นยังไง ผมจะได้สอนเลย ส่วนใครที่ ยังเล่น tutorial อันไหนไม่ผ่านก็เอาตรงนี้เป็นแนวทางได้ โอเค มากันเลยเพื่อไม่ให้เสียเวลา
Battle dot net Battle dot net อันนาเวลบอลชิงโคนเฟิร์สสักคน กำลังโหลดเกมสุด คุณค่ามีสมาหน้าจอแล้วสุด กด Enter ให้เริ่มเกมสุด กำลังโหลดการสอนผู้เล่นใหม่สุดกรุณารอสักครู่สุด
รอสักครู่นะครับ ต่อไปเราจะเจอกับอะไร
เจน่าพบกับโล วอเกอร์โชว์
เมื่อไรที่มินเนี่ยนโจมตีกันเองทั้งคู่จะได้รับความเสียหายสุดกด Enter ให้เริ่มเกมสุด
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันมันอ่านเป็นเหมือนภาษาอะไรสักอย่างอะ เดี๋ยวผมค่อยดูชื่ออีกทีหนึ่งโอเค มาเริ่มกันเลยครับ
โอ้เจน่า
คุณเริ่มต้นด้วยการ์ดสองใบสุด
ดีใจที่ได้เจอเจ้านะ
คุณเริ่มก่อนสุด
ลอวอล์กเกอร์โช
ให้ข้าดูหน่อยสิว่าเรียนรู้อะไรมาบ้าง
ข้าไม่ออมมือให้หรอกนะ
เทิร์นของคุณสุดคุณมีหนึ่งมานาสุดคุณสวมได้หนึ่งหัวหน้าหน่วยจู่โจมสุด
<laughs> ดี ดีมาก
โอเค เขาก็จะบอกเราเมื่อกี้ว่าเวลาเราโจมตีเนี่ย minion เราโจมตี minion ฝ่ายตรงข้ามเนี่ย minion ของเราและ minion ฝ่ายตรงข้ามจะได้รับความเสียหายนะครับ
คุณมีหนึ่งมานาสุดบนมือของคุณสุดหน่วยจู่โจมเมอร์หนึ่งจากสามสุด หนึ่งมานาสุดแรปเตอร์แห่งบลักเป็นสองสองมานาหัวหน้าหน่วยสามมานาสุดหน่วยจู่โจมเมอร์
โอเค ในกรณีนี้ใน tutorial เนี่ย ผมจะบอกอย่างหนึ่งคือการ์ดเนี่ย จะเป็นการ์ดที่เขาเรียงไว้ให้แล้ว แต่เวลาเราเล่นจริงเนี่ย เราจะไม่รู้เลยว่าเราจะได้การ์ดอะไรบ้าง ขึ้นอยู่กับการจั่วของเรา ก็คือพูดง่ายๆว่าวัดดวงนั่นแหละครับ
สมอนสุด สมอนหน่วยจู่โจมเมอร์องค์การค้าของหลวงทาง
เสร็จแล้ว
จบเทิร์นสุดเทิร์นของฝ่ายตรงข้ามสุด
ผมจะไปเร็วเลยนะ
ฝ่ายตรงข้ามสวมได้หนึ่งการ์ดสุด
ข้าไม่เก่งการใช้ดาบหรือธนู แต่ข้ามีสหายมากมาย
ฝ่ายตรงข้ามสมอนแห่งดาเรเมริหนึ่งสุด
ขอรับลอวอเกอร์
โอเค ผมจะไปเร็วเลยนะ เพราะว่า ผมได้อธิบายไว้หมดแล้วทั้งสองบทก่อนอันนี้ว่าต้องทำอะไรยังไง ต่อไปจะเป็นการเล่นเลย
บนมือของคุณสุดแรปเตอร์แห่งบลักเป็นหนึ่งจากสามสุด สองมานะสามสองสุดสามสุด มีเยี่ยมสุดระเบิดมงตราสามจากสองมานาสุดสร้างความเสียหายมีหนึ่งแต้มให้เยี่ยมศัตรูมีพันสุด แรปเตอร์แห่งบลักเป็นหนึ่งจากสมอนที่ด้านขวาสุด คุณสมอนแรปเตอร์แห่งดักเป็นจุด หัวจู่โจมฝ่ายตรงข้ามฮีโร่ได้รับความเสียหาย2แต้มจุดจบเทิร์นจุดเทิร์นของฝ่ายตรงข้ามจุดฝ่ายตรงข้ามจั่วได้1การ์ดจุด
ความเสียหายเพียงแค่แต้มเดียวก็อาจตัดสินผลแพ้ชนะได้
ฝ่ายตรงข้ามสมอนนักบวชชาโจไอเซริโคน2
คารวะท่านผู้อาวุโส
2จุด คุณไม่มีตัวเลือกที่เล่นได้แล้วเทิร์นของคุณจุดคุณมี3มานาจุดคุณจั่วได้1หัวหน้าหน่วยจู่โจมจุด มินเนี่ยน2 2จุด ทั่วไปจุด มินเนี่ยนของคุณจุดแรปเตอร์แห่ง3 2จุดบนมือของคุณจุดคุณมี3มานาจุด3มานาหัวหน้าหน่วยจู่โจมจุด3 2 3มินเนี่ยนตัวอื่นของคุณมีทำโจมตีทำ1จุดระเบิดมังกร2มานาจุดสร้างความเสียหายปี1หัวหน้าหน่วยจู่โจม3จาก3มานา2 3มินเนี่ยนตัวอื่นของคุณมี และหัวหน้าหน่วยจู่โจม1สมองที่ด้านขวาสุด
บุกนะอย่าให้มันตั้งตัว
คุณสมองหัวหน้าหน่วยจู่โจมสุดแรปเตอร์แห่งดักเป็นได้รับ1พลังโจมตีสุด
ผมจะให้คำแนะนำอย่างในการเล่น สมมติถ้าเรามีการ์ดแบบเนี้ย การ์ดที่มอบความสามารถให้ minion ฝ่ายเราเนี่ยมีพลังโจมตีหรือพลังชีวิตอะไรเพิ่มเนี่ย ถ้าเราดูคำบรรยายแล้วแนะนำให้เราเล่นการ์ดพวกนี้ก่อนที่ทำการโจมตีนะครับ เพราะว่าการเล่นการ์ดพวกนี้อาจจะตัดสินผลแพ้ชนะได้ ทันทีเลยก็ได้
แรปเตอร์แห่งดักเป็นโจมตีฝ่ายตรงข้ามฮีโร่สุด
เสร็จแล้ว
ฝ่ายตรงข้ามฮีโร่ได้รับความเสียหาย4แต้ม4 7จาก
เนี่ยเวลาในเนี้ยถ้าผมโจมตีไปเนี่ย ปกติถ้าไม่ใช้การ์ดเนี่ยจะเป็น3แต่ผมใช้การ์ดไปเนี่ย จาก3ก็เป็น4เลยนะครับ
ไม่มีเรียกตัวไหนครับ
โอเค
จบเทิร์นสุดเทิร์นของฝ่ายตรงข้ามสุดฝ่ายตรงข้ามจั่วได้1การ์ดฝ่ายตรงข้ามสมองเคราะห์โคยแม่น้ำเซมิโคน2 3จุด จบเทิร์นสุดไม่มีตัวเลือกที่เล่นได้แล้วเทิร์นของคุณสุดคุณมี4มานาสุดคุณจั่วได้1เคราะห์โคยแม่น้ำสุด
ก็อย่างที่ผมบอกมันอ่านไม่หมด ถ้าคำแนะนำของผมนะใครที่คุ้นเคยกับอังกฤษเล่นอังกฤษได้เล่นไปเลย จนกว่าไทยตรงเนี้ยจะหาสาเหตุได้แน่ๆว่ามันเกิดจากอะไร แต่ถ้าใครเล่นได้แบบไม่หมายก็ไม่ซีเรียสอะไรก็เล่นตรงนี้ได้เลยนะครับ
บนมือของคุณสุดระเบิดมังกร1จาก3สุด
หรืออีกคำแนะนำหนึ่ง ถ้าใครมี Vocalizer ติดตั้งเนี่ยผมแนะนำว่าให้ใช้ตัวนั้นรู้สึกเหมือนจะอ่านหมด แต่ตาทิพย์เนี่ยเหมือนจะมีปัญหา ถ้าปัญหาอยู่ที่ตาทิพย์ ผมก็แนะนำว่าไปเล่น Vocalizer แต่ถ้าปัญหาไม่ได้มาจากตาทิพย์เดี๋ยวก็อาจจะมีการแก้ไขในอนาคตนะครับ
2มานาสุดระเบิดสร้างความเสียหายบี1มินเนี่ยน2 3สุด บนมือคุณมี4มานาสุดหัวหน้าหน่วยจู่โจม3 2 3เคราะห์โคยแม่น้ำ2หัวหน้าหน่วยสมองที่ด้านขวาสุดสมองที่ด้านซ้ายสุด สมองที่ด้านขวาสุด เคราะห์โคยแม่น้ำ3จากสมองที่ด้านขวาสุด
แต่ผมยังไม่เอาแล้วกัน
คุณสมองบนมือของคุณสุดระเบิดมังกร1จาก2สุดมินเนี่ยนของคุณสุดบนมือของคุณสุดระเบิดมังกร1จาก2สุด เล่นการ์ดสุด คุณเล่นการ์ดระเบิดมังกรสุดฝ่ายตรงข้ามเคราะห์โคยแม่น้ำได้รับความเสียหาย1แต้มสุด
จัดการเลย
หัวหน้าหน่วยจู่โจมโจมตีฝ่ายตรงข้ามฮีโร่สุดฝ่ายตรงข้ามฮีโร่ได้รับความเสียหาย2แต้มสุดฮีโร่ของฝ่ายตรงข้ามสุด47พลังชีวิตสุดไม่มีมินเนี่ยนตัวไหน
เสร็จแล้ว
จบเทิร์นสุดเทิร์นของฝ่ายตรงข้ามสุดฝ่ายตรงข้ามสวนได้หนึ่งการสุดคือไม่มีตัวเลือกที่ได้แล้วสุด
ขอรับลอวอลเกอร์
ฝ่ายตรงข้ามเป็นการมรดกแห่งจักรพรรดิเซมิโคนข้อหักสองหักสองวงเล็บเปิดทับโจมตีหักสองหักชีวิตหักสองวงเล็บปิดให้มินเนี่ยนของคุณสุดมินเนี่ยนฝ่ายตรงข้ามได้รับสองพันโจมตีชีวิตสุดฝ่ายตรงข้ามข้อโคยแม่น้ำโจมตีหัวหน้ามินเนี่ยนของคุณสุดข้อโคยแม่น้ำหนึ่งจากหนึ่งสุดบนมือของคุณสุดหน่วยจู่โจมเมอร์สองจากสองคุณมีห้ามานาสุดหนึ่งมานาสุดสองหนึ่งสุดสมอนที่ด้านขวาสุด คุณสมอนหน่วยจู่โจมเมอร์องค์การค้าคุรุทาบนมือของคุณสุดหัวหน้าหน่วยจู่โจมหนึ่งจากหนึ่งสุดมินเนี่ยนของคุณสุดข้อโคยบนมือของคุณสุดหัวหน้าหน่วยจู่โจมหนึ่งจากหนึ่งสุด สามมานาสุดสองสามมินเนี่ยนตัวอื่นของคุณมีทับโจมตีทับหนึ่งสุดสมอนที่ด้านขวาสุด
บุกนะอย่าให้มันตั้งตัว
คุณสมอนหัวหน้าหน่วยจู่โจมสุดมินเนี่ยนตัวอื่นของคุณได้รับหนึ่งพันโจมตีสุด ข้อโคยแม่น้ำไม่มีมินเนี่ยน ฮีโร่ของฝ่ายตรง14พันชีวิตสุดฝ่ายตรงข้ามสวนได้หนึ่งการสุดฝ่ายตรงข้ามแทนได้หัวหน้าหน่วยจู่โจมสุด คุณไม่มีตัวเลือกที่ได้แล้วสุดฝ่ายตรงข้ามสมอนแทนดาเป็นเซโคนหนึ่งหนึ่งสุด
ขอรับลอวอลเกอร์
คุณไม่มีตัวเลือกที่ได้แล้วสุด
เจ้าเข้าไม่ถึงตัวข้าแล้ว
ก็แค่ตอนนี้แหละ
จบเทิร์นสุด เทิร์นของคุณสุดคุณมีหกมานาสุดคุณสวนได้หนึ่งภูมิปัญญาแห่งสารสุดบนมือของคุณสุดภูมิปัญญาแห่งคุณมีหกมานาสุดเป็นการสุด
จัดการลูกน้องหมดเมื่อไหร่ก็ถึงตาท่านละ
คุณเป็นการภูมิปัญญาแห่งสารสุดคุณสวนได้หนึ่งแม่บ้านเรเจอร์จะหนึ่งสแนปจอโอเอสี่สุดบนมือของคุณสามมานาห้าหนึ่งสุดวิญญาณห้าสุด มินเนี่ยนสุดสแนปสี่มานาสุดสองเจ็ดสุดแม่บ้านสมอนที่ด้านขวาสุด คุณสมอนแม่บ้านเรเจอร์สุด ฮีโร่ฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถโจมตีได้สุดมินเนี่ยนของคุณสุดสองสามสุดเอื้อเป้ามินเนี่ยนของฝ่ายตรงข้ามสุดหนึ่งหนึ่งสุดนักบวชชาโดแทนสองสองสุดแทนดาเป็นสามจากสี่สุดสามหนึ่งสุดข้อโคยแม่น้ำสี่สองสุดสามสุดแทนดาเป็นหนึ่งจากสี่หนึ่งหนึ่งสุดทั่วไปสุด
โอ้โอเค รู้สึกเหมือนจะให้จัดการพวกนี้ก่อนนะครับ
ข้อโคยแม่น้ำโจมตีมินเนี่ยนฝ่ายตรงข้ามตัวที่หนึ่งชื่อแทนดาเป็นสุด มินเนี่ยนของคุณสุดสองหนึ่งสุดเอื้อเป้าหมายสุดมินเนี่ยนของฝ่ายตรงข้ามสองสองสุด แทนดาเป็นสามหนึ่งสุด ข้อโคยสี่สองสุด หน่วยจู่โจม หน่วยจู่โจม ฝ่ายตรงข้ามข้อโคยแม่น้ำตายสุดคุณไม่มีตัวเลือกที่
เสร็จแล้ว
จบ26ทางชีวิตฝ่ายตรงข้ามนักบวชชาโดแม่น้ำเรเจอร์
ข้ามีเพื่อนใหม่ที่ฟื้นฟูพลังชีวิตให้ข้าได้แล้วก็ช่วยสู้ได้ด้วย
มีใครเรียกหมอ
ฝ่ายตรงข้ามสมองซีอูเซโคนสองโคนฟื้นฟูพลังชีวิตสองแต้มสุด คุณมีเจ็ดมานาสุดคุณไม่มีตัวเลือกที่บนมือของวิศวกรฝึกหัดสองหนึ่งหนึ่งสุดข้างล่างผู้ฝึกฝนจัวการหนึ่งใบสุด สมองที่ด้าน
โอเค ใช้เลย
สิ่งประดิษฐ์ของข้าไหมล่ะ
คุณสมองวิศวกรฝึกหัดสุด บนมือของคุณสุดสแนปจอเอสี่หนึ่งจากสองสุดในเบรดสองจากห้ามานาสี่สี่สุดข้างล่างผู้ฝึกฝนสร้างตีความเสียหายสามแต้มตีให้ฮีโร่ฝ่ายตรงข้ามสุด สมองที่ด้านขวาสุด
พวกมันไม่ทันรู้ตัวนะ
คุณสมองในเบรดสุด
โอเค
มินเนี่ยนของคุณสุดข้อโคยแม่น้ำหนึ่งจากสองฮีโร่ฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถโจมตีฮี41ทำชีวิตสุดมินเนี่ยนของคุณสุดสองสองสุดมินเนี่ยนสองหนึ่งสุด ครอบครัวแค่อาครอบครัวแค่อา
เสร็จแล้ว
คือไม่มีตัวเลือกที่เล่นได้แล้ว มิเนียนสามสามสุดฝ่ายตรงข้ามสมอแม็กมาเรเจอร์เซนโคน5
ความกลัวนำไปสู่ความโกรธ
1 สุด
ความโกรธนำไปสู่ความเกลียดชัง
ฝ่าย 41 พลังชีวิตสุดวิสมองสุด
ความเกลียดชัง
เทิร์นของคุณสุดคือมีแต่มาสุดคือสวนได้หนึ่งบอลเพิ่มสุด
ทำให้ทองปั่นป่วน
สำหรับ tutorial เนี่ยข้อดีจะมีอย่างหนึ่งคือเดี๋ยวเราฟังกันตรงนี้กันนะครับ
สงครามควรเป็นทางเลือกสุดท้ายนะ
อ่อนหัดนะ ลอว์วอล์กเกอร์
ก็อาจเป็นได้
ข้อดีที่ผมพูดถึงก็คือ minion ของฝ่ายตรงข้ามจะยังไม่โจมตีฮีโร่ ของเราจนกว่าจะจัดการ minion ฝ่ายตรงข้ามได้ก่อนแต่ในการเล่นของจริงเนี่ยที่เป็นการผจญภัยที่แบบ เป็นการผจญภัยแบบเล่นคนเดียวหรือเล่นแบบออนไลน์เนี่ย minion โจมตีฮีโร่เราก่อนหรือโจมตี minion ของเราก่อนก็ได้ ขึ้นอยู่กับว่า minion ฝ่ายตรงข้ามหรือฮีโร่ฝ่ายตรงข้ามจะตัดสินใจยังไง ซึ่งถ้าเล่นกับคนจริงๆเนี่ยความยากจะเพิ่มมากขึ้นไปอีก ดังนั้นถ้าใครยังไม่ชินกับการเล่นแบบนั้นผมแนะนำว่าให้ฝึกฝน กับ โหมดฝึกฝนไว้ก่อนเพื่อความคุ้นเคย เดี๋ยวผมจะสอนต่อไปหลังจากทำ tutorial เสร็จ
บนมือของคุณสุดสแนปโซเอบอลเพิ่ม2จาก2สุด4มาสุดเลือกเป้าหมายสุดมิเนียนของฝ่ายตรงแทนฮีโร่ของคุณสุด มิเนียนของคุณมิเนียนของฝ่ายตรงแทนได้เป็น2จาก แทนได้เป็น2จาก2สุด บนมือของคุณสุดสแนปโซมิเนียน5สุดแทนได้เป็น3 2บนมือของคุณสุดสแนปโซบอลเพิ่ม2เลือกเอามิเนียนของ5สุด คือเล่นการ์ดบอลเพิ่มสุดฝ่ายตรงข้ามแม็กมาเรเจอร์ได้รับความเสียหาย6แต้มสุดฝ่ายตรงข้ามแม็กมาเรเจอร์ตายสุดบนมือของคุณสุดสแนปโซเอ4 1จาก1 4มาสุด2 7 3สุดสมองที่ สมองสแนปโซเอ4มิเนียนของคุณสุดไนเบรด4 4สุดเลือกมิเนียนของ 3 2สุด
ข้าเอง
ไนเบรดโจมตีฝ่ายตรงข้ามแทนดาเป็นฝ่ายตรงข้ามแทนดาเป็นตายสุด
โอ้ เจ้าแข็งแกร่งมากทีเดียว
ไม่มีมิเนียนตัวไหนของคุณที่สามารถโจมตีฮีโร่ฝ่ายตรงข้ามได้แล้วคือไม่มีตัวเลือกที่เล่นได้แล้วสุด
โอเค
41พลังชีวิตสุด จบเทิร์นสุดเทิร์นของฝ่ายตรงข้ามสุดฝ่ายตรงข้ามสวมได้หนึ่งการสุดฝ่ายตรงข้ามสมอหมอฮีโร่เซนิโคน2
เจ้าแข็งแกร่งมากเจน่า
1ขาลังลุกสุดคูฟื้นฟูพลังชีวิต2แต้มสุด คือไม่มีตัวเลือก10 3พลังชีวิตมือของคุณสุดภูมิปัญญาแห่งสารหนึ่งจากหนึ่งสุดคือมี9มาสุดเล่นการสุด คือเล่นการภูมิปัญญาแห่งสารสุดคุณสวมได้หนึ่งออเกอร์แห่งโรเจอร์ฟิกและหนึ่งบอลเพิ่มสุดบนมือของคุณบอลเพิ่ม2จาก2สุด คือมี6จากทั้งหมด9มาสุดเลือกมิเนียนของฝ่ายตรงข้ามสุดฮีโร่ของฝ่ายตรงข้ามสุด
โอเคเราโจมตีฮีโร่ฝ่ายตรงข้ามแล้วก็โจมตีเลย
คือเล่นการบอลเพิ่มสุดฝ่ายตรงข้ามฮีโร่ได้รับความเสียหาย6แต้มสุด
ข้าเอง
ไนเบรดโจมตีฝ่ายตรงข้ามฮีโร่สุดฝ่ายตรงข้ามฮีโร่ได้รับความเสียหาย4แต้มสุดสแนปโซเอซิโจมตีฝ่ายตรงข้ามฮีโร่สุดฝ่ายตรงข้ามฮีโร่ได้รับความเสียหาย2แต้มสุด
เสร็จแล้ว
จบเทิร์นสุดเทิร์นของฝ่ายตรงข้ามสุดฝ่ายตรงข้ามสวมได้หนึ่งการสุด
ไกลแล้วนะครับ
หมอฮีโร่โจมตีไนเบรดสุดไนเบรดฝ่ายตรงข้ามหมอฮีโร่ตายสุดฝ่ายตรงข้ามสมอแม็กมาเรเจอร์เซนิโคน5 1สุด คือไม่มีตัวเลือกที่เล่นได้แล้วสุดบนมือของคุณสุดออเกอร์แฮนโดเดอร์ฟิกจาก2สุดไนเบรด2จาก2สุด
โอเคใช้การ์ดวันนี้จบเกมเลย
สมองที่ด้านขวาสุด
พวกมันไม่ทันรู้ตัวแน่
คุณสมองไนเบรด
<laughs> เจ้าคือผู้รู้แจ้งอย่างแท้จริง
กด Enter ให้ดำเนินการต่อสุด
โอเค กด Enter เพื่อไปต่อเลยจบบทนี้แล้ว
คุณได้ศัตรูสุดของเรื่องจะติดการสุดลงมาสุดสามารถสุด บันทึกความคืบหน้าแล้วสุด
เป็นเกียรติมาก ลอว์วอล์กเกอร์
คุณค่าวอลเกอร์โชว์แล้วสุดศัตรูตัวต่อไปของคุณคือคิวล่าสุดกด Enter เพื่อเริ่มเกมสุด
โอเค ผมขอจบบทนี้ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน สังเกตไหมครับว่าพอเป็น tutorial บทใหม่เนี่ย มันจะเพิ่มความยากมากขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆหลายคนอาจจะติดบทสุดท้ายบทที่ 6 ถ้าผมจะไม่ผิดนะ เดี๋ยวผมจะทำหน้าสอนไปถึงตรงนั้นเลยแล้วกัน เพื่อ ใครที่ติดปัญหาตรงนั้นจะได้รู้แนวทางในการจัดการนะครับ โอเค
เมนูเกมสุดออกจากเกมออกจากสองสุด ออฟ
ผมก็ คิดว่าบทนี้ไม่น่าจะมีอะไรแล้วล่ะ สำหรับใครที่ไม่ผ่านก็ลองเอาตัวอย่างแนวทางนี้ไปปรับใช้ดู ถ้าใครที่มาเล่นทีหลังแล้วติดตรง tutorial 3นะครับ โอเคสำหรับบทนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรก็ตาม ที่ผมบอกไว้ติดต่อเฟซส่วนตัว ติดต่อกลุ่ม Super Game for the Blind หรือติดต่อทุกช่องทางที่มีการติดต่อ contact กับผมไว้เนี่ย ติดต่อมาได้เลย ก็ ส่วนบทหน้าก็เป็น King Mukla เนาะ สำหรับบทนี้ก็จบไปแค่นี้พบกันใหม่กับ tutorial บทหน้า สวัสดีครับ